นี่มาย แกจะออกไปไหนอีกบ้านแกยังฝาดไม่เกลี้ยงเลยแกจะไปไหน
อะไรคะแม่ นี่มายก็กวาดบ้านไปตั้งหลายรอบแล้วนะคะ
ช่างเถอะช่างเถอะฉันไม่อยากคุยกับแกแล้วนี่น็อตมันก็ใกล้จะกลับมาแล้วแกรีบไปทำกับข้าวได้แล้วแกอย่ามาทำเป็นขึ้นเสียงกับฉันหน่อยเลย
มายยังไม่ได้ทันขึ้นเสียงอะไรเลยนะคะ
ดูสิ นี่มันกี่โมงแล้วแกยังไม่เริ่มทำกับข้าวเลยฉันถามแกจริงๆเหอะแกออกไปไหนข้างนอกทุกวันฮะแกออกไปทำอะไร
ไม่
อะไรของแกอีกมายแกจะอะไรอีกวันนี้ฉันจะบอกแกให้นะฉันอยากกินไก่ต้มแกไปซื้อไก่ที่ตลาดแล้วมาต้มไก่ให้ฉันกินเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวมายไปซื้อไก่ที่ตลาดมาให้ งั้นแม่หุงข้าวให้มายหน่อยนะคะ
ทำไมฉันต้องหุงเองด้วย
ก็มันจะได้เร็วขึ้นไงคะ
มันเร็วขึ้นเหรอถ้าแกขยันวันนี้สักนิดป่านนี้ข้าวมันเสร็จไปแล้ว
ได้ค่ะ มายมันเป็นคนขี้เกียจแม่คือคนที่ขยันที่สุดในบ้านหลังนี้แล้วล่ะค่ะ งั้น มายไปทำกับข้าวก่อนนะคะแม่ก็นอนพักผ่อนไปเถอะค่ะ
เดี๋ยวรอตอนน็อตกลับมาก่อนเถอะแกเจอฉันแน่
ค่ะแม่
มายแกเอาน้ำมาให้ฉันหน่อยสิฉันจะกินยา
แม่คะแต่ว่าขวดน้ำกับยาของแม่เนี่ยมันวางอยู่ข้างๆแม่เองนะคะแม่หยิบกินเองก่อนได้ไหมคะนี่มายทำกับข้าวอยู่นะคะเดี๋ยวอีกไม่นานพี่น็อตก็จะกลับมาแล้วด้วยอ่ะ
มายแกเนี่ยทำอะไรเชื่องช้าจริงๆเลยฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมลูกชายฉันถึงเอาแกมาแต่งงานได้ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง
กับข้าวมาแล้วค่ะ
มาย ทำไมกับข้าวมีแต่มะเขือแล้วน้ำพริกไปไหนล่ะแกก็ไปเอาน้ำพริกมาให้ฉันด้วยสิอยู่ในตู้เย็นน่ะ
แม่ครับ ทำไมแม่ต้องกินน้ำพริกด้วยครับ แม่เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลนะครับหมอบอกว่าห้ามแม่กินอาหารรสจัดนะครับ
น็อตแม่ไม่ได้เอามากินหรอก แม่แค่เอามาดมแม่ไม่กินหรอกน็อต ไปไม้แกก็ไปหยิบน้ำพริกมาให้ฉันสิ เฮ้ย
ได้ค่ะแม่ น้ำพริกมาแล้วค่ะ
แม่ครับ ผมขอถามแม่หน่อย ถ้าแม่ไม่กินน้ำพริกเนี่ยแม่จะกินข้าวไม่ได้เหรอครับ
กินได้สิ เดี๋ยวฉันก็กินเองนะฉันกินได้อยู่แล้ว
ไม่ไม่กำลังหาอะไรอยู่หรือเปล่า
พี่ เงินในบัญชีเราอ่ะ มันหายไปหมดเลยแล้วเงินสดที่เก็บไว้ในตู้นี่อีกอ่ะก็หายไปด้วย มายกลับมาเจอบัตรนี้แต่มันก็อยู่คนละที่กันกับที่มายเคยเก็บเอาไว้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนที่ไปหมดเลยอ่ะ
มันจะหายไปได้ยังไง มายเอาไปเก็บไว้ที่อื่นแล้วก็ลืมไปหรือเปล่า
ไม่นะพี่เงินสดต้องสามพันนะมายจะเอาไปวางไว้ไหนล่ะมายก็ต้องเก็บไว้ที่ตู้หัวเตียงเรานี่แหละ หรือว่า แม่จะเป็นคนเอาไปอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ลองไปถามแม่ดูก่อนนะ แม่ครับแม่เอาเงินในบัตรและเงินสดผมไปทำไมครับ
ทำไม ฉันเอาไปจัดการเองไม่มันใช้เงินเปลือง
เปลืองอะไรกันคะแม่ของที่มายซื้อมันก็เป็นของจำเป็นทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็ของที่แกซื้อมันสิ้นเปลืองทั้งนั้น
แม่คะของที่มายซื้อมันก็เป็นของที่เราต้องใช้ในบ้านแล้วก็อีกอย่างก็เอามาดูแลแม่ด้วยอ่ะมันเปลืองอะไรกันคะ
แม่ครับ เงินนั่นน่ะมันเป็นเงินของผมกับมายมันไม่ใช่เงินของแม่เลยครับ
นี่น็อตฉันเป็นแม่แกนะเงินลูกชายของฉันฉันก็จัดการเองได้
แต่ตอนเนี้ยแม่คืนเงินแม่พวกเราก่อนแล้วหลังจากเนี้ยผมจะให้แม่จัดการเรื่องเงินของผมทุกอย่างเลย
นี่น็อตฉันเป็นแม่แกนะทำไมฉันต้องคืนแกด้วย
มายเขาเป็นเมียของผมเงินนั่นน่ะผมก็ต้องให้มายเขาจัดการสิครับ
อ๋อแต่แกแต่งงานแกลืมแม่เลยเหรอแกนี่มันลูกอกตัญญูจริงๆเลยนะ
แม่ครับผมไม่ได้ลืมแม่แต่มายเขาเป็นครอบครัวของผม แม่รีบคืนเงินมาให้พวกเราก่อนดีกว่าอย่าให้ผมต้องโมโหไปมากกว่านี้เลย
มายไม่คิดเลยนะคะว่าแม่จะเป็นคนแบบนี้ ถ้าเกิดมายรู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกนะ มายจะไม่ทำดีกับแม่เลย
ไม่ฉันน่ะปวดเมื่อยไปหมดเลยไม่รู้เป็นอะไรแกนวดให้ฉันแรงๆหน่อยสิเออนั่นแหละตรงนั้นแหละอือหือเยี่ยมไปเลยอ่ะอีกข้างหนึ่งด้วย อ่ะค่อยชั่วหน่อย นวดแรงๆหน่อยสิ
ค่ะแม่
ตรงส้นเท้านั่นน่ะนวดให้มันเยอะๆหน่อยแรงกว่านี้สิ
ค่ะแม่
แรงๆอีก นี่น็อตแกได้ยินเมียแกพูดไหมว่ามันพูดกับฉันว่ายังไงแกหาเมียแบบนี้เข้ามาบ้านได้ยังไงฮะ
แม่ครับผมเห็นทุกอย่างเลยว่ามายอ่ะเขาทำอะไรให้แม่บ้างเขาดีกับแม่ขนาดไหนอ่ะไม่ว่าแม่อยากได้อะไรหรือว่าแม่อยากให้มายทำอะไรอ่ะมายเขาก็ทำให้แม่ทุกอย่างเลย ไม่ว่ามายจะทำยังไงก็ไม่เคยถูกใจแม่สักอย่างตั้งแต่ที่มายเขาแต่งงานเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเราอ่ะผมเห็นแม่รังแกมายทุกวันเลย แม่คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นแม่ผัวที่ดีหรือยังครับนอกจากเนี้ยเงินที่แม่เอาไปอ่ะมันเป็นเงินของผมกับมายแม่ไม่มีสิทธิ์มายุ่งนะครับ
เงินพวกเนี้ยฉันเป็นคนจัดการเอง ฉันในฐานะที่เป็นแม่แก
ผมรู้ครับว่าแม่เป็นแม่ของผมแม่สามารถดูแลผมได้สามารถจัดการเรื่องเงินของผมได้แต่ตอนนี้แม่ต้องคืนเงินแม่พวกเราก่อน อย่างที่ผมพูดไป ถ้าแม่ยังพูดไม่รู้เรื่องผมก็ไม่มีอะไรจะพูดกับแม่อีกแล้ว
เงินที่ฉันเอามาตอนนี้ฉันไม่มีแล้วฉันเอาไปซื้อทองใส่หมดแล้ว
อะไรนะครับแม่แม่เอาเงินสดของผมไปซื้อทองเนี่ยนะตอนนี้ทองมันแพงอยู่นะครับแม่ซื้อไปมันก็ไม่มีกำไรหรอก
ถ้าแกจะเอาคืนน่ะแกก็เอาทองไป เฮ้ยแกเอาทองไปให้มายได้ยังไงไหนแกบอกว่าแกไม่ให้เงินมายเก็บไง
ก็มายเขาเป็นภรรยาของผมให้มายเขาเก็บแบบมันก็ถูกแล้วนี่ครับ
นี่เดอะน็อตแกลืมบุญคุณแม่ของตัวเองจริงๆเลยนะ
ไปเถอะมายเข้าไปพักผ่อนกัน
ค่ะ
เฮ้ยแกกลับมาเดี๋ยวนี้ก่อนนะเงินก็ไม่ให้ฉันแถมยังเอาทองไปให้เมียแกอีกนี่แกนี่มันลูกอกตัญญูจริงๆ
ในวันที่แม่ของเราไร้เหตุผล เราก็ควรให้เขาได้รับบทเรียน